นี่มีสองใบแล้วมีสองใบอันที่ได้ยินเสียงนั้นแม่ผม เช็ดผม เอ เอาไปเล่นดิ เออ โอ้แค่ดูด้านหลังก็รู้แล้วว่าใคร มากิโนะ คุณมากิโนะ นี่ ยาซบ อะไรเนี่ยจำไม่ได้ นั่นเป็นเขาพิมพ์ชื่อเป็นภาษา ไต้หวันด้วย แชงคูด ไงหนึ่งในกลุ่มโจรสลัดผมแดงแต่ผมจำไม่ได้ ผมอยากได้ที่สุดในในแลเนี่ย นี่ อู้ปาร์ตี้ คู่ปรับของโซโล
คือใคร
ไม่รู้จำไม่ได้ดิไม่ได้ดูนะ
เอ้า ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้วันพีชนี่นา
จำไม่ได้ ลูฟี่นี่ มีฮอกมีได้แล้ว ปาร์ตี้ แอบดูด้านหลังก็รู้แล้วว่าใครคือ อืม เอ็น เอช